สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยพ่อพ่อแม่แม่ทุกผู้ทุกคนนะฮะ พี่น้องสิมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เมื่อคืนนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่วาปีปทุมนี่ล่ะ จังหวัดสารคามเฮานี่ล่ะ ไปเล่นใกล้ๆกันกับของบอสนกเนาะนกพงศกร ของเสียงวิหคล่ะพี่น้อง น้องอ๊ะอาย เพิ่นมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอยู่แล้ว บัดนี้เล่นอยู่ใกล้กันเนาะ พอดีน้องก็ได้ลงฉากมาพอดี พี่อุ๋งอิ๋งก็ลงฉากมาพอดี <laughs> น้องอ๊ะอายเลยอยากมาหาพี่อุ๋งอิ๋งก็เลยให้บอสนุเนาะพามาเมื่อคืนนี่พี่น้อง นี่ล่ะเขาว่าบุญผลานำส่งพี่น้องเอ้ยคนเฮาเขาบ่ได้ทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนบ่มาเห็นกันเด้พี่น้องเนาะย้อนไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะช่วงน้องอิงทักไปหาบอสโจเราก็บ่ได้รับบัดนี้น้องอิงก็เลยทักไปทางบอสนกบัดนี้ไปเสียงวิหคบัดทางพุ่นว่ามาเลยล่ะว่าซั่นกำลังแต่งของสิไปแล้วเด้แม่หน่อยก็แต่งของให้ลูกพ่อเอกก็หาค่าน้ำมันรถบัดนี้ไปอุดรว่าซั่นมาเฮ็ดจังไดเนาะมันคือไกลแท้ลูกว่าซั่นพ่อเอกว่าไปอยู่บ่ว่าซั่นถ้าขึ้นสาวน้อยเป็นหยังสิมาเล่นบ้านเฮาอยู่นี่บ้านหนองคูหมู่ห้านี่ว่าซั่นนี่อีกบ่กี่มื้อเพิ่นก็มานี่เฮาถ้าออดิชั่นนี่เป็นหยังลูกว่าซั่นนี่ล่ะน้องหญิงก็เลยได้มาอยู่นำบอสโจย้อนไปจักหน่อยเนาะพี่น้องน้องอ๊ะอายนี่ก็มาออดิชั่นเด้พี่น้องอยู่นำวงสาวน้อยอยู่นำวงสาวน้อยบัดนี้น้องอ๊ะอายก็สิอยู่ป.4คือป.ใดนี่ล่ะเด็กน้อยอยู่เนาะขึ้นมาออดิชั่นอันทางบอสโจก็ว่าน้อยอยู่ว่าซั่นเป็นเด็กน้อยอยู่ว่าซั่นบัดนี้จังไดจังพูดแล้วบัดนี้ได้ไปอยู่กับบอสนกเท่าซุมื้อนี่พี่น้องดวงคนเฮา <coughs> น้องอ๊ะอายมาออดิชั่นก็ว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลตอนนั้นเนาะตอนพี่อุ๋งอิ๋งมาอยู่ใหม่ๆนี่ล่ะวาสนาคนเฮาเนาะต่างคนต่างอยู่อยู่คนละหม่องละแก่ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเพราะว่าเคยทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนระหว่างน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องอ๊ะอายนะฮะเมื่อคืนก็เป็นเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งเลยเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่นระหว่างพี่อุ๋งอิ๋งกับน้องอ๊ะอายนะฮะลิงใหญ่กับลิงน้อยพ้อกันพี่น้องอีหยังสิเกิดขึ้นก็มีแต่ความอบอุ่นเท่านั้นเด้อพี่น้องแม่นบ่ทางน้องอ๊ะอายนี่ก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลคำว่าไอดอลก็คือแบบอย่างแบบอย่างที่ดีเฮานำเอาแต่สิ่งดีๆของ ตัวอย่างเฮาแบบอย่างเฮาเป็นไอดอลเฮานี่เฮาเอามาปฏิบัติเอามาเฮ็ด มาฝึกฝนจิตใจของเฮาให้เข้มแข็งนะฮะ สิ่งดีๆนะฮะสิ่งดีๆเฮานำเอาแต่สิ่งดีๆของผู้ที่เป็นไอดอล นะครับ น้องอ๊ะอายกับน้องอุ๋งอิ๋งกอดกันเมื่อคืนนี่โอ้ย ความอบอุ่น นะฮะเกิดความอบอุ่นขึ้นพ่อแม่เห็นแล้ว FC เห็นแล้วก็ ดีใจ ไปนำลูกนำเต้าเนาะ พี่น้องสิให้เบิ่ง บางช่วงบางตอนน้องอ๊ะอาย เพิ่นแล่นขึ้นมาเทิงเวทีโอ้ยตกบันไดซะเนาะอีหล่าก็เลยว่า ค่อยๆแล่นค่อยๆแล่น ลิงน้อยกับลิงใหญ่มาพ้อกันเนาะ แล่นขึ้นมาหาพี่อุ๋งอิ๋ง มากอดพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ เอาเบิ่งเหตุการณ์จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องเป็นจังไหน น้องอ๊ะอายนี่ก็ไปอยู่วงเสียงวิหคเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ อีหล่าอ๊ะอายนั่นเดี๋ยวออกเพลงมาเด้พี่น้องเพลงใหม่ไปฟังเด้อ ไปฟังเด้อ ติดมาแรงพุ่นเด้นั่นน่ะเพลงเพิ่นน่ะ โอ้ล้านกว่าวิวแล้วพี่น้อง ล้านกว่าวิวแล้ว น้องอ๊ะอายนี่มีกระแสเด้อพี่น้องผมสิบอกให้ น้องอ๊ะอาย เป็นเด็กนักร้อง ที่มีกระแสนะฮะ รองจากพี่อุ๋งอิ๋งมาเลยแล้ว อุ๋งอิ๋งนี่มาอันดับหนึ่งอ๊ะอายอันดับสองเด้อพี่น้องประเภทกระแสเด้ อยู่ขณะนี้พี่น้อง นี่เป็นไดพี่น้อง นี่ล่ะมานำเสนอให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันมาเด็กๆเมื่อคืนตีหนึ่งบ่ ประมาณนั่นล่ะช่วงนั้นล่ะ น้องหญิงก็ลงจากฉากลำพอดีล่ะ แต่งตัว กำลังสิกลับน้องอ๊ะอายเพิ่นมาพอดี นะฮะ ก็ผ่านไปนะครับความอบอุ่นจาก ลูกๆเต้าๆลูกๆหลานๆเฮาเนาะพี่น้อง นี่ล่ะผู้สิดังไปหน้า น้องอ๊ะอายนี่เอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างมาสิดังคือพี่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ นะฮะ ช่วงน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้นะฮะ เพิ่นลงจากรถมาก็มาถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆเนาะคืนนี้เด้สรุปคืนนี้พี่น้องฟัง ถ่ายรูปแล้วพี่น้องบัดนี้พูดนะ มาหลังเวทีบัดนี้คือเก่าเพิ่นละ พูด เบิ่งเอาพี่น้อง ความอบอุ่นหลังเวที บัดนี้ใส่พ่อเอกไปเอาของอิหยังแล้วอยู่รถตู้ พ่อใหญ่เอกก็เทิงฟ้าวเทิงแล่น เหงื่อแตกเหงื่อแตน ลูก น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยเอาผ้าซับหน้าไปซับให้พ่อเบิ่ง อ้าว พี่น้อง ว่ามอเตอร์ไซค์ล้ม <laughs> ตกใจเบิด มันก็ติดผ้าติดแผลหลายแท้ซั่นดอก ว่ามันหน้าลาวบาด ที่แท้แม่นน้องอุ๋งอิ๋งซับเหงื่อให้พ่อว่าซั่น โอ้ย ซับก็ซับคักซับแน่ จากนั้นน้องก็ขึ้นซาวด์เช็คนะ เช็คซาวด์ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง พุ้น เบิ่งเอานะ บรรยากาศเช็คซาวด์ ก็มีแม่ลาวก็เอาเงินมาให้ตัวละนี่ นั่น เห็นบ่ เป็นซี้ล่ะ บัดนี้ก็สิขึ้นคอนเสิร์ตเด้ น้องสิขึ้นคอนเสิร์ตในช่วงคอนเสิร์ต บัดนี้ก็ไปหาพ่อโจนะ รับพรจากพ่อโจแล้วก็มาไหว้พระ ตามเดิมพี่น้อง พู้นขึ้นคอนเสิร์ตอารามงามตาบ่พี่น้อง องค์ลงเพิ่นละเด้อบาดนี้ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งงามกว่าซุมื้อ ตามสายตาที่ผมเบิ่ง น้องน่าฮัก งามเด้พี่น้อง เหลียวมามีออร่าแม่มื้อนี้ น้องอุ๋งอิ๋งมีออร่ามื้อนี้ งาม สว่าง เอิ้นงามสว่าง งามบริสุทธิ์ งามผุดผ่องย่องใยเลยมื้อนี้ โอ้ย อีหล่าเป็นตาฮักมื้อนี้เนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งคนพี่น้องบัด คนมาแต่ไสบัดนี้ แม่งเต็มอากยากคือเก่าพี่น้อง เต็มสังกะสีคือเก่ามื้อนี้ พุ้นน่ะ อยู่ว่าปีแล้วฮะ โอ้ คนเนาะ สะออน นี่ อีหล่าก็รับมาลัยตัวบัดนี้ เอา รับมาลัย พุ้นน่ะ อ่านต้านเอ็นเต้นอยู่มาลัยเพิ่น โอ้ มาลัยมีทุกวันนะฮะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นนักร้องคนเดียวที่มีมาลัยไม่ขาด พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เพิ่นศรัทธา เพิ่นเอ็นดูนะฮะ เอ็นดู เพิ่นก็ส่งมาลัยมาให้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาลัยน้ำใจนะฮะ ไม่ขาดสาย เป็นสายธาร เป็นสายน้ำ เป็นสายน้ำที่ยืดยาวนะฮะ ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดินทางไปไสก็ปลอดภัย ทำการทำงานเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีคำนะฮะ สวัสดีครับ